ก็เกิดเรื่องราวที่พูดถึงกันในวงกว้างกับวงการยูทูบเบอร์ญี่ปุ่นนะครับที่มีบุคคลปริศนาเปิดประตูเข้ามาในห้องของสตรีมเมอร์สาวทั้งๆที่เธอเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวครับและเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงพบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่น game ได้นานขึ้นลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟังทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียมสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใช้ Code ZzMan ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและผม stream ในเพจ ZzMan ทุกวันนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยกันสดๆได้เลยในปัจจุบันวงการยูทูบเบอร์เติบโตและเฟื่องฟูอย่างมากเรียกได้ว่าแพลตฟอร์มอย่าง YouTube เนี่ยทำให้ใครหลายคนเป็นคนดังได้เลยจากการทำคอนเทนต์ลงบน YouTube หรือเรียกบุคคลเหล่านั้นง่ายๆจนติดปากว่ายูทูบเบอร์และด้วยความโด่งดังของแพลตฟอร์ม YouTube นี่เองนะครับจึงเกิดอาชีพใหม่เรียกว่า VTuber ก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะครับว่าใครเป็นคนริเริ่ม VTuber คนแรกแต่ก็มีหลายคนนะครับที่บอกว่าคนที่ริเริ่มทำ VTuber คนแรกเนี่ยคืออามิยามาโตะเป็นชาวญี่ปุ่นครับที่อาศัยอยู่ในอเมริกาคือ VTuber เนี่ยคืออาชีพหนึ่งครับที่แตกแขนงออกมาจากยูทูบเบอร์นั่นแหละครับแต่จะใช้คาแรคเตอร์เป็นตัวการ์ตูนแอนิเมชันดำเนินเรื่องราวการทำคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ยโดยใช้คาแรคเตอร์เป็นตัวการ์ตูนนั่นเองครับอาชีพ VTuber นะครับดังมากๆและเป็นที่นิยมมากๆครับในญี่ปุ่นฮะและเป็นที่ถูกอกถูกใจอย่างมากครับของเหล่าหนุ่มๆชาวญี่ปุ่นนะรวมถึงแฟนคลับชาวไทยก็มีครับที่ชอบดู VTuber นะและด้วยความฮิตติดชาร์ตของอาชีพ VTuber นี่เองนะครับจึงทำให้ใครหลายคนนะครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยอยากแตกต่างจาก VTuber ครับโดยการเริ่มทำคอนเทนต์เปิดหน้าและคุยกับคนดูครับคือแทนที่จะสื่อสารกันผ่านคาแรคเตอร์ตัวการ์ตูนก็มาเป็นเปิดหน้าแล้ว entertain คนดูครับก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์เดียวกับ VTuber นั่นแหละครับแค่เปิดหน้าเฉยๆแต่จะใช้ตัวตนของตัวเองจริงๆมาทำคอนเทนต์แทนครับเรียกได้ว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะผมคิดว่าการใช้ตัวตนของตัวเองจริงๆมาทำคอนเทนต์แบบเดียวกับ VTuber เนี่ยน่าจะเรียกเป็นแค่ไอดอลหรือว่ายูทูบเบอร์เฉยๆนะไม่น่าจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ VTuber นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นไอดอลและเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งก็ว่าได้นะครับและเรื่องราวมันเริ่มมาจากตรงนี้นี่เลยครับมียูทูบเบอร์คนหนึ่งครับที่มีนามว่าโนโซมิก็ได้ทำการ live stream entertain คนดูตามปกตินี่แหละครับทางขวาของหน้าจอนะครับก็ได้มีมือปริศนาเปิดประตูออกมาครับจนเห็นกันทั้ง stream ครับทำให้คนดูเนี่ยตกใจอย่างมากและก็สแปมคำถามใส่โนโซมินะครับว่าเมื่อกี้ใครเปิดประตูเข้ามาทางโนโซมิเองก็งงๆนะครับเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครนะช่องแชทก็ง งงๆครับและบอกให้โนโซมิเนี่ยล็อกประตูบ้านและเช็ครอบๆบ้านด้วยปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยโนโซมินะครับก็บอกกับแฟนๆว่าไม่ได้ล็อกประตูห้องโนโซมิเองก็เริ่มตกใจและก็หวั่นๆแล้วครับแล้วก็ปิด stream ไปครับซึ่ง stream ตัวเต็มเนี่ยทางโนโซมิได้ปิดไว้เป็นส่วนตัวไว้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเหตุผลอะไรนะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทางโนโซมิก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวบอกว่าได้แจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วและก็ย้ายที่อยู่ใหม่แล้วด้วยพร้อมเปลี่ยนกุญแจบ้านทั้งหมดเรียบร้อยแล้วน้องๆบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่ฮะพี่ฮะมันก็แค่คนแปลกหน้าเปิดประตูเข้ามาในห้องสตรีมเมอร์เป็นพวกโรคจิตหรือเปล่าความมันของเรื่องนี้มันต่อจากนี้ต่างหากล่ะครับคือด้วยความที่โนซูมิเองเนี่ยก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนดังเป็นคนที่มีชื่อเสียงเรียกได้ว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งที่มีคนติดตามเยอะมากๆเลยก็ว่าได้ครับเหล่าแฟนคลับของเธอเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยครับว่าคนที่เปิดประตูมาเนี่ยอาจไม่ใช่ใครที่ไหนฮะอาจเป็นแฟนของเธอเองนี่แหละคือต้องบอกก่อนนะครับว่าโนซูมิเนี่ยเคยออกมาบอกแล้วนะครับว่าไม่มีแฟนโสดอยู่คนเดียวและเหล่าแฟนคลับของโนซูมิเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยกันใหญ่ครับว่าเป็นแฟนที่คบกันแบบลับๆหรือเปล่าเออตั้งข้อสงสัยกันแบบวิเคราะห์กันเป็นจริงเป็นจังมากครับเรียกได้ว่าโคนันเข้าสิงครับคือเขาก็วิเคราะห์กันนะครับว่าคนที่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าประตูห้องเธอเนี่ยไม่ได้ล็อกหรือถ้าล็อกเนี่ยก็คงจะเป็นกุญแจสำรองและทำไมเข้ามาในห้องของเธอได้แบบง่ายดายหรืออาจจะเป็นแฟนของเธอเองนี่แหละที่เปิดประตูเข้ามาแบบผิดคิวตอนที่เธอกำลัง stream อยู่แล้วคนดูก็ดันเห็นพอดีและเหล่าแฟนคลับของเธอเนี่ยก็ขยี้ไปกว่านั้นครับและหลังปิด stream เนี่ยทำไมต้องตั้งคลิปวิดีโอ stream นั้นน่ะเป็นส่วนตัวด้วยเท่าที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับก็เรียกได้ว่าเดือดพอสมควรเลยเลยครับคือ เอฟ ซี ของโนโซมิเนี่ยเขาไม่พอใจกับเรื่องนี้อย่างมากครับอยากให้โนโซมิเนี่ยออกมาพูดความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าชายคนนั้นเนี่ยเป็นใครด้วยความที่ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมของญี่ปุ่นครับผมก็ไม่เข้าใจว่าการที่ไอดอลคนหนึ่งเนี่ยมีแฟนจะผิดอะไรครับทำไมต้องปิดบังผมก็งงนะครับเพราะผมมองว่าการที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะมีความรักมันเป็นเรื่องปกติมากครับพอผมไป research ข้อมูลเข้ามาในหัวเรื่อยๆเนี่ยผมก็ตกผลึกได้นะครับว่าในวัฒนธรรมของการเป็นไอดอลในญี่ปุ่นเนี่ยการที่ไอดอลสาวมีแฟนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆครับผิดแบบผิดจริงๆนะฮะเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นมันรุนแรงมากครับมีผลต่องานได้รับความนิยมน้อยลงจากแฟนคลับผู้สนับสนุนน้อยลงมันเหมือนเป็นกฎไปแล้วครับว่าเป็นไอดอลเนี่ยห้ามมีความรักห้ามมีแฟนเพราะการมีแฟนเนี่ยค่านิยมหรือค่าชื่อเสียงของไอดอลเนี่ยจะลดลงฮะถ้าจะมองให้เห็นภาพใกล้ตัวมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น บี เอ็น เค สี่สิบแปด มั้งครับที่มีกฎข้อหนึ่งนะครับเป็นกฎอย่างไม่เป็นทางการนะครับบอกว่าห้ามสมาชิกในวงเนี่ยมีแฟนเพราะการที่ไอดอลมีแฟนเนี่ยถือเป็นการทำร้ายแฟนคลับอย่างมากฮะพอผมเล่ามาถึงตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าทำไมแฟนคลับของ โนโซมิถึงขยี้เธอจังเลยฮะเรียกได้ว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมที่พอทำความเข้าใจได้อยู่ฮะแต่ทุกคนลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคนที่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยเป็นคนโรคจิตหรือว่าเป็นคนร้ายขึ้นมาครับโนโซมิเองเนี่ยก็คงตกอยู่ในอันตรายไม่ใช่น้อยเลยแหละฮะและนี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะครับที่เกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์สาวเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับกับสตรีมเมอร์ไทยด้วยอย่างเจ้าของเพจแก้มโตครับก็ออกมาบอกว่าเคยโดนคนร้ายขึ้นห้องสตรีมแต่ตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้สตรีมอยู่ครับและไม่ได้อยู่บ้านเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทางเพจแก้มโตก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่ามีชายคนหนึ่งครับได้ทำการบุกรุกเข้ามาในขณะที่ไม่มีคนอยู่บ้านและได้ทำการบุกรุกเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวนั่นก็คือห้องสตรีมและได้เปิดคอมพิวเตอร์ครับและใช้เพจแก้มโตเนี่ยแชร์ข้อมูลที่ไม่พึงประสงค์ครับจำนวนห้าโพสต์รวมไปถึงใช้ Facebook ส่วนตัวแชร์อีกห้าโพสต์ครับผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกมากๆและน่ากลัวฮะทางเพจแก้มโตก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีอาการทางประสาทเป็นโรคจิตมีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาแล้วหนึ่งปีครับซึ่งทางตำรวจทางกู้ภัยและทางโรงพยาบาลนะครับก็ได้ร่วมมือกันเพื่อนำตัวคนร้ายเข้าสู่การรักษาในโรงพยาบาลต่อไปครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆครับและเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆด้วยและอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์สาวชาวรัสเซียครับผมที่มีนามว่า Girl Fighter ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเรียกได้ว่าโหดสัตว์รัสเซียสมชื่อครับซึ่งมีชายแปลกหน้าบุกเข้ามาในห้องสตรีมของเธอตอนกำลังสตรีมอยู่ครับและก็ได้มีปากเสียงกันครับทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งครับและคุยกันไม่รู้เรื่องครับซึ่งทางชายแปลกหน้าคนนั้นนะครับพยายามทำลายข้าวของครับกระจุยกระจายหมดเลยครับทางสตรีมเมอร์สาวเนี่ยพยายามบอกให้คนร้ายเนี่ยหยุดการกระทำนั้นเดี๋ยวนี้แต่คนร้ายเนี่ยก็ไม่หยุดครับจนทางสตรีมเมอร์สาวนะครับไปคว้ากระบองมาฟาดหัวคนร้ายครับจนสลบทับคอมครับและสตรีมก็ตัดไปฮะและเธอก็ได้ออกมาบอกในภายหลังนะครับว่าเธอเนี่ยปลอดภัยดีและไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดครับก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างมากครับในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการสตรีมเลยแหละฮะและผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ